ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็มาอยู่กับผมเอนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมเอาชีวิตรอด3 add-on กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมเนี่ย ก็ได้เล่นไปก่อนแล้วผมก็เจอสถานที่หนึ่งครับ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อย คุยกันนะว่าสถานที่นั้นเนี่ยคือสถานที่อะไรนะครับ ไปดู กัน นี่ครับ เนี่ยแล้วผมโชคดีมากเลยนะลงไปแล้วเนี่ย ผมลงไปที่นั่นแล้วเนี่ยผมได้พวกนี้มาครับแล้วก็นี่ด้วยครับผม pickaxe เหล็กครับผมซึ่ง pickaxe เหล็กของ add-on ที่ผมลงไปเนี่ยเท่มากครับผมบอกเลยว่าเท่แบบจัดๆเลยนะครับ อ้ายมัน lag ไม่ใช่ตรงนี้นะครับทุกคนไม่ใช่ จุดที่ผมมาจริงๆเนี่ยก็คือ หลุมขนาดใหญ่นะ แป๊บนึงผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนหาเจอแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าผมล้มเลิกดีกว่านะตอนนี้ผมหามันไม่เจอเลย งั้นก็ช่างมันเถอะนะทุกคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เรื่องของพวกคุณนะผม ถ้าพวกคุณจะเชื่อว่าผมเจอที่นั่นจริงๆพวกคุณก็เชื่อนะ หรือว่าถ้าคิดว่าผมคราฟขึ้นมาแล้วก็เอามาตบตาแสดงเนี่ยก็ เรื่องของผมไม่ด่าพวกคุณหรอก งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยวัวทุกตัวก็โตกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ นี่รัดวันนั้นก็เผาจะหมดแล้วแล้วผมก็ไปขุดเหล็กมาเพิ่มด้วยนะ มา ตอนนี้เรามีเหล็ก22 อันนะ สามารถคราฟจริงๆได้ แล้วก็คราฟหัวได้ นี่ครับผมใส่ไปเลยครับ คราวนี้ก็จะกลายเป็น ฟูเหล็กทั้งตัวเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บ เปลี่ยนได้แล้ว คราวนี้ผมก็กลายเป็นทหารเต็มตัวเลยนะครับผม ก็ตอนนี้บอกเลยว่าผม แบบว่าโอ้โหมีของเต็มตัวไปหมดงั้นก็เก็บของก่อนแล้วกันนะครับ เก็บให้หมดเก็บให้หมด มีพื้นที่พออยู่แล้วแหละ อันนี้ไม่สำคัญแล้วนะ นี่ โอ้สวัสดีเจ้าวัวน้อย ไม่น้อยใหญ่เลย งั้นเดี๋ยวขอมาผสมพันธุ์วัวก่อนแล้วกันนะ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับผม ปึ๊บ แค่นี้แหละ นี่ ใต้ EXP เนี่ยก็แสดงว่า ตอนนี้เนี่ย ลูกเจ้าวัวน้อยก็ได้ลืมตาดูโลกแล้วนะครับ น่ารักน่ารัก แต่สาเหตุที่ผมต้องมี furnace 2อันเนี่ยก็เป็นเพราะว่า อีกอันนึงเนี่ยผมจะเอาไว้เผาอาหารนะครับถึงแม้มันจะไม่ใช่ furnace smoker ก็ตามนะ งั้นผมก็ทำแยกไปเลยดิ งั้นเดี๋ยว ดูก่อนนะว่า smoker เนี่ยมัน craft ยังไงจะหา craft ให้ดู นี่ อ๋อ ไม้อย่างนี้ใช่ไหม ได้เลย งั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำไม้ให้เป็นแบบปอกเปลือกนะผมทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะผมบ้านหลังนี้นะผม เป็นบ้านที่มีวิลเลจเจอร์ก็ ปอกเปลือกไม้อย่างนี้นะก็ขุดเลย วิธีทำเตา smoker ใช้3ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ใช้4ใช้4ก็ขุดไปแต่ว่า มีอย่างนี้ด้วยนะผมไม่ได้อยากทำลายบ้านวิลเลจเจอร์ขนาดนั้นนะ ผมแค่จะ craft smoker ไปเฉยนะ เพราะว่าตอนนี้ผม โอ้โห รวยแบบรวยมากนะผม มีหลายอย่างนะ ซึ่ง เตาสองเตาเนี่ย smoker blast เนี่ย มันมีข้อเสียอยู่นะก็คือมันสร้างถ่านแบบปกติไม่ได้นะ มา อ้าว ลืมเก็บแล้วเนี่ยโอ้โหลืมเก็บ แบบนี้ครับไปเก็บก่อน ลืมเก็บแล้วเนี่ย มันไปไม่ได้ รีบวิ่งเลยครับมันจะมืดแล้วด้วย แล้วมาทำอะไรตอนจะมืดเนี่ย เอ้า เก็บไปแล้วนี่ ช่างมันเถอะ ขุด เอ้า ทำไมไม่ drop วะ แป๊บนึงครับ เรามัน drop ก่อนนะเอ้ยขุดอีกรอบนึง เออ อย่างนี้แหละ ไปแล้วรีบวิ่งสิครับ จะรออะไร มืดแล้วมืดแล้วเดี๋ยว creeper มันก็ระเบิดอีก ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมถึงกลัว creeper ขนาดนั้นเนี่ย ไปดู EP แรกครับผม จะได้รู้ว่าผมเนี่ยทำไมถึงกลัว creeper นี่ smoker furnace วางไปเลย ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้เผาเลย เฮ้ย มินนี่อยู่ แล้วก็เอาไม้มา นี่เตา smoker เนี่ยจะเผาอาหารได้ จะเผาอาหารเร็วมากนะครับผมซึ่งพอผมลอง add-on มาใช่ไหม ไฟมันเปลี่ยนสีครับผม จากสีธรรมดาเนี่ย กลายเป็นสีฟ้าครับผม ตอนนี้ผมยังนอนไม่ได้นะเขาบอกว่ามี monster เหรอ หรือว่าผมทำให้อยู่ใกล้ฟาร์มวัวมากเกินไปวะ เออ นอนได้แล้ว มาครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าทำไมผมถึง craft เตา furnace ได้เพราะว่าผมทำอย่างนี้ไงครับ ผมขุดเอาจากตรงนี้เลยนะนี่แหละคือสาเหตุที่ผม craft furnace ได้ ขุด ขุด นี่ใกล้ละ นี่เรียบร้อยเนี่ยทำ furnace ได้แล้วเนี่ย ผมต้องทำเอาไว้3อันนะครับผม ถ้าผมอยากสร้างฐานเนี่ย ผมก็ต้องไปเผา furnace ธรรมดาแล้วก็ถ้าผมเนี่ยอยากจะเผาอาหาร ผมก็เผาเตา smoker นะ ถ้าผมอยากเผาแร่ก็เอามาเผา blast furnace นะนี่มาเลยก็วางครับ นี่เยี่ยม แล้วก็ปิดประตูไปนะ ดูเหล่าวัวนั่นสิครับ มันเริ่มบีบอัดกันแล้วนะแต่ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะว่า ไม่มีวิลเลเจอร์คนไหน ที่จะเข้ามาในบ้านของผม และนอนบ้านผมได้นะโอเค เรามาต่อ